สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ในดงโหราหรือว่า ต้นบอนกระดาษนั่นเองค่ะ เราเห็นมันอยู่ใกล้ถนนตรงบริเวณอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วมันก็เยอะมากๆเลยค่ะ ใกล้ๆกับลำคลองหรือว่าลำธารแถวนี้จะขึ้นเยอะจริงๆเลยค่ะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นดงของบอนกระดาษหรือบอนยักษ์นี่เลยค่ะ ตลอดเส้นทางระยะทางกิโล2กิโลนะคะสองข้างจะมีบอนนี้ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะนั่นนะคะ มันจะมีบอนคลองมั่งแต่ว่าที่เห็นได้ชัดก็คือบอนโหรานี่จะอยู่ ใบใหญ่ๆแล้วก็ใบยับๆนะคะ นี่ค่ะ แต่ละต้นนะคะจะมีอายุหลายปีแล้วค่ะ นี่ค่ะดูดอกนะคะ นี่ดอกของบอนชนิดนี้นะ สอบถามชาวบ้านนะเขาบอกว่ามันมีเยอะแล้วก็มีอยู่ตลอดเส้นทางข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มีหมดเลยค่ะนี่จุดนี้นะคะเราเห็นนะคะ อยู่บริเวณตรงข้ามกันหน้าวัดนะข้างบ้านอย่างเงี้ยก็มีค่ะงอกเต็มไปหมดเลยค่ะ บอนชนิดนี้จะ นำมาปลูกประดับเพื่อความสวยงามเพื่อความร่มรื่นได้นะคะแล้วก็ ถ้าบอนชนิดนี้ขึ้นตรงไหนก็แสดงว่า ไม่ไกลจากตรงนั้นจะมีแหล่งน้ำอยู่ค่ะ แล้วมันเป็นไม้ที่ฟอกอากาศด้วยนะคะ ข้อดีของบอนชนิดนี้ก็มีนะคะก็คือ เมื่อแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะเรานำยางของมันมาถูได้นะทุเลาพิษเบื้องต้นแมลงป่องตะขาบพวกนี้ได้ค่ะ ทาบริเวณที่โดนกัดมันจะหายนะคะมันจะ จากที่ว่าถ้าแมลงพวกนี้กัดเป็นวันสองวันจะหายเราทาอันนี้ไปไม่นานนะคะไม่กี่ชั่วโมงก็ทุเลาเลยค่ะ แต่ว่าคนโบราณเขาบอกว่าหมองูจะนิยมเอามาใช้เป็น ยาแก้พิษงูนะคะแต่ต้องใช้ให้ถูกวิธีด้วยค่ะ เพราะว่าไปจับไปโดนแล้วมันจะคันนะคะ อย่างนี้ดอกตรงนี้นะคะดอกสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะดอกสีขาวๆนะคะ คล้ายๆเกสรหน้าวัวเลยค่ะสวยค่ะ ตรงนี้มีตลอดเส้นทางถนนที่เรา นั่งรถผ่านเลยนะคะเราก็เลยแวะลงมาถ่ายค่ะ นี่ค่ะในลำห้วยตรงนู้น เราจะได้ยินเสียงรถไหมคะ นี่ค่ะสองข้างทางบริเวณนี้ในลำดงกล้วยอย่างเงี้ยเราก็เจอเต็มไปหมดแล้วค่ะเรามองเห็นใบนะคะ โน้นค่ะด้านโน้นนะคะ แล้วก็ใกล้ๆบ้าน ตลอดเส้นทางเส้นนี้นะคะไป จนถึงแยกฉวางตรงโน้นนะจะมีแต่ต้นโหรานี่เต็มไปหมดเลยค่ะ บางท่านเขาบอกว่ามันก็สามารถนำมาแก้ไอแก้ขับเสมหะพวกนี้ได้แต่ต้องเป็นหมอแผนโบราณเท่านั้นนะคะที่ใช้เพราะว่าเราไปจับอย่างเงี้ยเราก็โดนแล้วมันคันแต่ข้อดีคือนำไปปลูกแล้วมันประดับบ้านแล้วสวยนะคะแต่ต้องระวังเราไปจับไปโดนแล้วเรา โดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะคะเอามือไปเข้าปากอย่างเงี้ยจะคันแล้วก็ปากจะบวม แล้วก็บางคนคิดว่าเป็นออดิบเมื่อนำไปแกงนะคะกินแล้วก็รู้สึกว่าแสบร้อนนะคะลำคอนะคะบางคนก็ ไม่รู้ตัดปนไปแกงเคยมีนะคะ แล้วก็เกิด คอไหม้ลำคอปากเจอเหมือนโดนยาพิษอย่างนั้นแหละค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากจริงๆ แล้วก็แต่ละต้นนี้ค่ะ อายุเยอะนะคะ อย่างนี้ เยอะมากค่ะ นี่บอนโหราภาคใต้หรือว่าบอนกระดาษยักษ์นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ไม่ใช่มีแต่โทษนะคะ ประโยชน์ก็มีเหมือนกันค่ะ ถ้าเรารู้จักนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ พวกสมุนไพรต่างๆ มันมี สรรพคุณมีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ นี่ค่ะ เยอะจริงๆ หลังบ้านเขานะเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ต้นที่เพิ่งงอกอย่างเงี้ยค่ะ ขยายพันธุ์มาเยอะเขาฟันทิ้งดูสิคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ